สวัสดีค่ะนักเรียน ชั่วโมงนี้นะคะ มาเรียนวิชาคณิตศาสตร์นะคะ หน่วยการเรียนรู้ที่ 3 นะคะ เรื่องเศษส่วนการบวกการลบการคูณ การหารเศษส่วนนะคะนักเรียน โดยครูเดือนเพ็ญชัยฤทธิ์เช่นเดิมนะคะ ค่ะ ก่อนอื่นมาดูแผนผังสาระการเรียนรู้เศษส่วนการบวกการลบการคูณการหารเศษส่วนนะคะ 1. ทบทวนเศษเกินและจำนวนคละ 2. การเปรียบเทียบเศษส่วนและจำนวนคละ 3. การเรียงลำดับเศษส่วนและจำนวนคละ 4. ทบทวนเศษส่วนอย่างต่ำ 5. การบวกการลบเศษส่วนและจำนวนคละ 6. โจทย์ปัญหาการบวกการลบเศษส่วนและจำนวนคละ 7. ทบทวนการคูณการหารเศษส่วนและจำนวนคละ 8. การบวกลบคูณหารละคนของเศษส่วนและจำนวนคละนะคะ แล้วก็ 9 โจทย์ปัญหาเศษส่วนและจำนวนคละค่ะ โดยมีตัวชี้วัดนะคะ ก็คือเปรียบเทียบเรียงลำดับเศษส่วนของจำนวนคละจากสถานการณ์ต่างๆ หาผลลัพธ์ของการบวกลบคูณหารละคนของเศษส่วนและจำนวนคละ แสดงวิธีหาคำตอบของโจทย์ปัญหาเศษส่วนและจำนวนคละ 2-3 ขั้นตอนนะคะ ทบทวนเศษเกินและจำนวนคละค่ะ เศษเกินนะคะ พิจารณารูปส่วนที่ระบายสีนะคะ เศษ2ส่วน2และเศษ4ส่วน4เป็นเศษส่วนที่มีตัวเศษเท่ากับตัวส่วนนะคะ และตัวเศษส่วนแต่ละจำนวนจะมีค่าเท่ากับ1นะคะ เรียกเศษ2ส่วน2และเศษ4ส่วน4ว่าเศษเกินนะคะ อีกอันนึงนะคะ เศษ3ส่วน2แล้วก็เศษ5ส่วน3เป็นเศษส่วนที่มีตัวเศษมากกว่าตัวส่วน และเศษส่วนแต่ละจำนวนมีค่ามากกว่า1เรียกเศษ3ส่วน2และเศษ5ส่วน3ว่าเศษเกินนะคะนักเรียน เศษเกินเป็นเศษส่วนที่มีตัวเศษเท่ากับหรือมากกว่าตัวส่วนนะคะ จำนวนคละนะคะ พิจารณารูปส่วนที่ระบายสี 1 เศษ1ส่วน2 1 บวก เศษ2ส่วน2เขียนแทนด้วยว่า1เศษ2ส่วน2เรียก1เศษ2ส่วน2ว่าจำนวนคละ ระบายสีก็คือ1บวก1บวกเศษ2ส่วน3คือ2บวกเศษ2ส่วน3หรือเขียนแทนด้วย2เศษ2ส่วน3เรียก2เศษ2ส่วน3ว่าจำนวนคละ จำนวนคละเป็นจำนวนที่ประกอบด้วยจำนวนนับกับเศษส่วนนะคะนักเรียน เศษเกินและจำนวนคละ ส่วนที่ระบายสีเขียนแทนด้วย1เศษ3ส่วน4หรือเศษ7ส่วน4แสดงว่าจำนวนคละ และเศษเกินเขียนแทนกันได้นะคะนักเรียน วิธีคิดคำนวณเพื่อเขียนจำนวนคละในรูปของเศษเกินนะคะ วิธีที่1นะคะ เขียนจำนวนนับในรูปของเศษส่วนแล้วบวกกับเศษส่วนอีกจำนวนนะคะ เช่น1เศษ3ส่วน4เท่ากับ1บวกเศษ3ส่วน4 1ก็คือเศษ4ส่วน4บวกเศษ3ส่วน4นั่นก็คือถ้าตัวส่วนเท่ากันแล้วให้นักเรียนนำตัวเศษบวกกันก็คือ4บวก3ส่วนด้วย4เท่ากับเศษ7ส่วน4นะคะวิธีที่2นะคะ คูณตัวส่วนกับจำนวนนับแล้วบวก กับตัวเศษตัวส่วนคงเดิมนะคะเช่น1เศษ3ส่วน4เท่ากับ วงเล็บ1คูณ4วงเล็บปิดบวก3ส่วนด้วย4เท่ากับ4บวก3ส่วนด้วย4นั่นก็คือได้เศษ7ส่วน4เหมือนกันนะคะนักเรียนทั้ง2วิธีนี้ได้ผลเหมือนกันนั่นก็คือ1เศษ3ส่วน4เขียนในรูปเศษเกินได้เศษ7ส่วน4จึงกล่าวว่า1เศษ3ส่วน4เท่ากับเศษ7ส่วน4นั่นเองนะคะ วิธีคิดคำนวณเพื่อเขียนเศษเกินให้อยู่ในรูปจำนวนคละนะคะ วิธีที่1เศษ7ส่วน4เท่ากับเศษ4ส่วน4บวกเศษ3ส่วน4เศษ4ส่วน4ก็คือ1นั่นเองนะคะ1บวกเศษ3ส่วน4ก็จะเท่ากับ1เศษ3ส่วน4ดังนั้นเศษ7ส่วน4ก็เท่ากับ1เศษ3ส่วน4วิธีคิดที่2นะคะเศษ7ส่วน4เขียนในรูปการหารได้7หาร4 7หาร4ได้เศษได้1เศษ3ดังนั้นเศษ7ส่วน4เท่ากับ1เศษ3ส่วน4ทั้ง2วิธีได้ผลเหมือนกันนะคะนักเรียนก็คือเศษ7ส่วน4เขียนในรูปจำนวนคละก็จะได้1เศษ3ส่วน4จึงกล่าวว่าเศษ7ส่วน4เท่ากับ1เศษ3ส่วน4นั่นเองนะคะ จากที่ครูได้อธิบายมานะคะให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดในหนังสือเรียน คณิตศาสตร์นะคะ ในหน้าที่38นะคะข้อ1ใหญ่นะคะนักเรียนค่ะชั่วโมงนี้ครูก็ขอจบการอธิบายแค่นี้นะคะสวัสดีค่ะ